วันนี้มีการส่งคำขวัญวันเด็กแห่งชาติครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาให้กับเด็กๆนะครับจากความหมายเหมือนจะเน้นไปที่เรื่องของการเรียนรู้แล้วก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยปรับตัวเพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่อนาคตครับ
คำขวัญวันเด็กปีนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง ก็คำขวัญในปีนี้นะคะ ที่อยากให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ บางทีเราอาจจะคิดว่าเราเป็นแค่มนุษย์ตัวเล็กๆ คงไม่ได้ทำอะไรมากมาย สิ่งที่รัฐบาลมองเห็นคือ คุณค่าคุณภาพในตัวของน้องๆตัวเล็กๆ เด็กๆทุกๆคนนี่แหละค่ะ เพราะว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรประเทศไทยจะน่าอยู่หรือไม่ มันอยู่กับน้องๆนี่เอง
ท่านนายกก็ให้ความสำคัญไปที่เรื่องของการเรียนรู้และก็การปรับตัวเพื่ออนาคตของเด็กๆนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับได้โพสต์คลิปวิดีโอนี้นะฮะส่งสารเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำขวัญวันเด็กแห่งชาติปีนี้ครับทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง โดยท่านนายกบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลมองเห็นคือคุณค่าในตัวของเด็กๆอนาคตจะเป็นอย่างไรประเทศไทยจะน่าอยู่หรือไม่ขึ้นอยู่กับเด็กๆและในอนาคตยังมีโอกาสอีกมากมายที่จะเข้ามาขอให้เรียนรู้ทุกอย่างเรียนรู้ทุกโอกาสที่มีการเรียนรู้จะทำให้เรารู้ว่าเราสามารถปรับตัวเพื่อรับมือกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ทำให้ได้สำหรับรัฐบาลรวมไปถึงในฐานะนายกรัฐมนตรีมองว่าจริงๆเนี่ยนะครับอนาคตของชาติคือเด็กๆที่จะทำให้โลกนี้และประเทศนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ